ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนองนกเจ้านะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้น้ำยังไม่ขึ้นนะ ผมมาเมื่อวานนี้น้ำยังไม่ขึ้นแต่ว่าตอนนี้นี่น้ำท่วมหมดแล้วครับ เห็นไหมครับบริเวณหนองนกเจ้าตรงสะพานผมยืนอยู่นี่กลางแม่น้ำเลยนะครับแต่ว่า ผมยืนอยู่ตรงบริเวณสะพานนะครับ ท่วมเยอะมากครับตอนนี้ขึ้นถือว่าขึ้นมาหลายเกือบ สิบเมตรแล้วครับที่อำเภอวังสะพุงก็อาจจะอีกประมาณสัก วันสองวันนะครับก็ น้ำก็มวลน้ำเหล่านี้ก็จะไปที่ เมืองเลยนะครับใน ในจังหวัดเลยนะครับอีกประมาณสักวันสองวัน เดี๋ยวเราจะมาเดินดูนะครับสภาพ น้ำท่วมเป็น เป็นตอนกลางวันเลย บรรยากาศร้อนมากเลยเราต้องใส่ นะครับ หมวกนะครับหรือว่าใส่ นี่นะครับกางร่มหน่อย ถือว่า น้ำท่วมหมดแล้วตอนนี้อยู่สะพานก็น้ำขึ้นหมดแล้วนะครับ ตรงสะพานที่ผมยืนอยู่นะลุยน้ำมากลางสะพานนะครับ เพราะเราจุดนี้เราระวังอย่างเดียวคือระวังสายไฟ สายไฟแรงสูงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เหลือแต่ยอดไม้นะครับตรงด้านโน้นก็ จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งถูกตัดขาดไปแล้วนะครับตรง ตรงฝั่งโน้นนะ ร้อนนะครับตรงนี้ ร้อนใช้ร่มนะครับ น้ำท่วมมองจะพุง ตรงนี้นะ ตรงไหนนะครับเดินเราเดินลุยมา สังสังเกตว่าน้ำเลยมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับน้ำเลยนะ น้ำเลยถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าน้ำมากอย่างนี้น้ำมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่สูงที่สุดตรงด้านนี้นะครับ แสดงว่าตรงบริเวณนั้นก็ท่วมประมาณเอวนะครับตรงนั้นนะ ก็น้ำจะท่วมประประมาณเอวเรานี่แหละตรงนั้น อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมา เดินไม่น่าจะเดินลุยต่อไปได้นะครับเพราะว่าอันตราย ตรงนี้นะครับถือว่าอันตรายนะ เก็บภาพบรรยากาศ บริเวณน้ำท่วมมาให้ได้ชมกัน บ้านหลังโน้นก็บ้านสีชมพูนะครับ บ้านสีชมพูด้านหน้าก็ถูกท่วมนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณอ่าแล้วก็ร้านอาหารนะครับ จะมีบ้านสีชมพูมีบ้านร้านอาหาร ตลาดนัดก็ท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงตลาดนัดห้องน้ำตลาดนัดนะครับ ถูกน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ นะครับเก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกัน ไม่สามารถจะไปได้ตรงนี้ก็ประมาณเอวนะครับ เอวหรือว่าทรวงอกของเรานี่แหละครับจะท่วมประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โหนี่มาเยอะแยะเลย ตรงบริเวณนี้ก็ริมน้ำเลยก็เดี๋ยวว่าท่วมหมดแล้วครับ อันนี้ ตรงบริเวณนี้ก็อยู่ที่หนองนกเจ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามจากสะพานมานะตอนนั้นผมก็อยู่ตรงด้านหน้านะครับอันนี้ผมก็จะมา ดูบริเวณอยู่ที่ หนองนกเจ้าซึ่งอยู่ตรงข้ามสะพานอีกฝั่งหนึ่งของฟากฝั่งของสะพานที่น้ำท่วมตรงด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทศบาลนะ เทศบาลตำบลศรีสงครามตรงนี้ครับก็เป็นอบต.ศูนย์เด็กเล็กก็จะถูกน้ำท่วมไปแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ก็เรียบร้อยนะครับหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็จะมีหลังนี้รีสอร์ทหมอนทองตรงนี้ก็ท่วมเรียบร้อยแล้วนะ รีสอร์ทหมอนทองตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าน้ำก็ไหลบ่าเข้ามา ห้องว่างห้องเช่ารายเดือนตรงนี้นะครับ ก็มีเจ้าของบ้านเขาอยู่ตรงนั้นอยู่นะ นะครับตรงนี้นะครับก็ โอ้โหบ้านหลังนี้ก็ท่วม อ้าวล็อกแล้วบ่ครับ ท่วมหลายบ่ในบ้านนะ เห็นบ่ ท่วมก็ประมาณสักเกือบ เกือบถึงเอวตรงนี้นะแต่แต่ตรงนี้หัวเข่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสำรวจดูก่อน วันนี้ก็พยายามออกมานะครับพยายามออกมาจากน้ำท่วมเดี๋ยวมันเดินเดินยากหน่อยนะมาตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย มาแต่เมื่อคืนนี้หรือว่าเมื่อวานหรือเมื่อเช้าไม่เมื่อวานนี้มันยังไม่มาเดี๋ยวเนาะ
สงสัยอันเข้ามาเตี้ยนนี่ตีสี่ก่อนละ
ตีสี่แต่ว่า
มาเตี้ยนพ่อนี่นะ
เมนบ่
แต่ตาบ่ได้อยู่นี่
อ๋อ
อยู่ตรงน้อยคุณมาสวยๆเนี่ย
ครับ อ๋อ อันนี้ข้างในนะครับสภาพน้ำท่วมในบ้านโอ้
มันขึ้นสุดแล้วขึ้นนี่มันเมื่อเช้านี่ก่อยายมาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังอยู่เมื่อเช้าเนี้ย
โอ้แต่ข้างบนนี่มันก็ยังสูงอยู่เลยเนาะ
เนี่ย
สูงอยู่เลยครับอันนี้ก็โอ้โหสภาพน้ำท่วมนะอันนี้เทศบาลเขามาช่วยเลยเหลือยังยังไม่ได้มานะ
เอาขอกมาอันนั้นให้ก่อนละมาเฮ็ด
มา ดูแลอยู่เนาะ
อืม
ก็เทศบาลก็มาดูแลอยู่นะ
สายลุงเสยเนี่ยซอยบ้านบักลังมันก่อน
อืม
โอ้ยคุณตามาวะ
เอาอันนี้ทำกับข้าวขายบ่เนี่ยใช่
บ่เฮ็ดอัน กับข้าวกับว่านะอันก็ น้ำพริกกากหมูนะพวกเคียบหมูเคียบอย่างแต่
อ๋อทำทำแคบหมูขาย
แม่น
โอ้นี่ครับอันนี้ก็จะมีหน่อไม้ดองเยอะเลย
พวกหมูกระจกกระจิกถูกไหม
นะครับอันนี้ก็โอ้ถือว่าเนี่ย ข้างในบ้านนะครับโอ้โหนี่ท่วม ถือว่าในบ้านก็ประมาณเท่าหัวเข่านะ กระมังลอยอยู่เลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวแล้วครับไปดูข้างใน ข้างในก็ปิดกิจการอันนี้เป็นร้านขายของเนาะ เป็นร้านขายของเนาะ
อ๋อแต่ก่อนลูกสายไข่อยู่แล้วมันเอาแล้วมัน
อ๋อครับ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันน้ำท่วมวังสะพุง
มันบ่ได้ขายมันเอา พ่อกับแม่
หนองนกเจ้านะครับเป็นน้ำจากภูหลวงน้ำเขื่อนภูหลวงนะครับ
พ่อกับแม่ก็มาเฮ็ดหมูเฮ็ดหนังอยู่นี่
ครับ ขอบคุณมากๆเด้อ
ครับ
อันนี้เราก็เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศภายในบ้านของคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
นายพรพาสุ
นายลุงลุงพรนะไออยู่ตรงติดกับอันนี้ก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าบ้านเราไปติดน้ำพอดีนะติดแม่น้ำนะ ก็จะลำบากหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปไปดูต่อ
ครับ
ขอบคุณมากครับถือว่าลึกแล้วนะครับ ถือว่าลึกลึกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็อพยพออกมาแล้วนะป้าต้อยรุ่งเรืองเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะครับก็ออกมาแล้ว ยังพอไปได้อยู่นะระดับ ผมนี่ก็ระดับนี้นะครับขาอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ พอยังพอไปได้อยู่ตรงนี้นะ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดหนองนกเจ้านะครับ ตรงนี้ท่วมหมดเลยนะเทศบาลนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับตรงด้านนี้ ร้านอาหารมีหลายร้านนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ มีร้านป้าต้อยร้านอะไรเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็จะมีรถพยายามเข้ามาปลาก็มีเลยนะปลาเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนะครับ แหไปสุดตรงนั้นเลยกระมังตรงนั้นสะพานตรงด้านโน้นนะครับที่เรา ที่เราเดินมาก็จากฝั่งโน้นนะครับ ตรงด้านโน้นนะแต่เราไม่ได้เดินผ่านตรงนี้มานะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ สมาชิกได้ชมกันนะครับ น้ำท่วมหนองนกเจ้าวังสะพุงนะครับอันนี้นะ ถ้าไปกว่านี้ก็ถือว่าลึกแล้วนะครับไปไม่ไหวแล้วนะ ไปตรงตลาดก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันจะลึกมาก นี่ก็เนี่ย
แห้งบ่ลูก
โอ้สบายดีน้ำท่วมไม่ต้องทำงาน
ทั้งเนี่ยมันแห้งแล้วบ่
ยังเลยครับยังไม่แห้งเลย
ไอ้ของยายเขาแม่นสิพ่นหมดเลยเนี่ยลูก
เอออีกประมาณสองวันสามวันนั่นแหละ สองสามวัน สองสามวันหมดแล้วครับ
สองสามวันแล้วมัน
อันนี้ป้า
มันขึ้นอยู่ซุปบ่พ่นดอกยายนะ
แม่นบ่ครับ อันนี้ก็คุณยายก็บอกว่าเดือดร้อนหนักแล้วตอนนี้ สู้กับน้ำไม่ไหวว่าอย่างนั้น
ถ้าอีกสองสามวันก็หมด
อืมโอ้ลึกตรงนี้ลึกครับ ตรงนี้ลึกมากเลยไปไม่ได้แล้ว ตรงนี้ลึกแล้ว น้ำเข้ากางเกงหมดแล้ว
เป็นนักข่าวสิ
<laughs> บอครับไม่ได้ใช่ไม่ใช่นักข่าวมาเก็บภาพซื่อๆเก็บภาพซื่อๆครับ
ว่ายาย บอกยายบอกเคยเห็นเป็นนี่ก่อนเนี่ย
เออ
น้ำท่วมอยู่ลูก
ปีกายปีกายปีกรนี่ก็ท่วมอยู่เนาะ
ฮะ
ปีกายปีกรนี่ก็ท่วมอยู่เนาะ
ท่วมแต่บนบ่ได้ขึ้นมาบัดนี้
แต่ว่ามันมันไม่ได้ว่าเยอะขนาดนี้นะครับเนาะอืม
ประมาณปีหกสองจริงฮะ มันเข้ามาอยู่นะ
แมนแมนครับเคย
เข้ามาอยู่มันสิเพียงแค่อย่าลูกแล้วมันก็แห้ง
เออแต่นี่นี่ผมยังลุยต่อไปไม่ได้เลยนะ
ไปบ่ได้หรอกมันลึก
ครับมันลึกมันลึกครับอันนี้ลึกถือว่าลึกกว่าปีกาย
อ้ายอันสองฝ่ามือแล้วแห้งของยายนะมันเนี่ย
อืมแต่ว่าเอาขึ้นมันเป็นไม้เนาะ
ฮะ
มันเป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะ
เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นร้านเสีย
แม่มันเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
นี่แต่อันเสียหาย
พอร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยถูกน้ำมันก็จะอาจจะเสียหายได้ง่าย
โอ้ยได้คนหนีแล้ว
ไปแล้วครับกะละมังไปแล้วลอยไปแล้ว <laughs> คุกะละมัง
เออเมื่อเช้านี้
<laughs> เริ่มทยอยไปแล้วลงเรือไปแล้ว
ถังน้ำแข็งนะลูกบอกนะ
ครับ แล้วอันนี้ออกไปอย่างใส่กับเนี้ยไปนี้บ่
ไปนี่นะลูก
เออออกไปนี่บ่ กับข้าวกับน้ำก็ยังพอมีกินอยู่เนาะยังทำได้อยู่เนาะไฟตัดยังมีอยู่เนาะ
ตัดแล้ว
อ๋อไฟตรงนี้ตัดแล้ว
ตัดแล้วน้ำไฟตัดหมดแล้ว
น้ำไฟตัดเรียบร้อยนะครับนี่ก็อันนี้แหละคือความเดือดร้อนของประชาชนอย่างว่านะครับมัน พายุนะเราเราก็อันนี้มันไม่ได้นะครับ แล้วก็บังคับมันไม่ได้ก็ต้องนี่แหละต่อสู้กับสภาพธรรมชาติ เอาอย่างครับอยู่ผู้เดียว อยู่คนเดียวอีกนะครับคุณป้าก็บอกอยู่คนเดียว
บ่แม่นตาเราไปนาไปสืบเบิ่งนา
ท่วมหมดแล้วครับนานะ
บ่รู้เรา
อืมครับ
ไปเบิ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวเรา
มันเข้าหลังบ้านพี่นกของแม่นะ
ครับมันเข้ามาหมดนั่นแหละ เข้ามาหมดเลย ตรงนี้แล้วก็เดินไปดูนะครับ ลุยไป ตรงนี้นะโอ้ตรงนี้ตัดไฟแล้วนะ นี่ผมก็จะพาลุยแล้วผมก็เนี่ยลุยมาแล้วครับตรงนี้มาดู มาดูบ้านหลังนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะดูสภาพ มีเสียงคนพูดอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีอะไรของเราไหมเปียกไหม ไม่น่ามีปัญหานะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านโทรศัพท์ ร้านโทรศัพท์นะครับก็ท่วมนะ ตรงบริเวณนี้ก็มีการเก็บข้าวของกันอยู่ นะครับตรงด้านนี้นะครับ ท่วมเยอะเลย ตรงด้านนี้นะครับไปแล้วนะครับเมื่อกี้ บ้านหลังนี้ก็น้ำเข้า เป็นยังไงโมไซค์น้ำเข้าบ่ <laughs> น้ำเข้าโมไซค์ เออเอาไม่ทันเนาะ <coughs> โอ้ครับครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านโมไซค์ร้านอะไรนะร้านซ่อมโมไซค์เนี่ย เก็บไม่ทันตรงนี้นะครับ อันนี้ระดับเอวผมแล้วนะระดับ <coughs> นี่เห็นนะครับ ระดับเอวผมแล้วนะตรงบริเวณนี้ ถือว่าลึกแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของ ตรงนี้ก็ท่วมแล้วนะครับร้านขายของนะ แต่ว่ายังพอไปได้นะน้ำยังไม่เชี่ยวนะครับ น้ำยังไม่เชี่ยวตรงนั้นนะครับที่เราเดินมาก็ตรงสะพานตรงด้านโน้นนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นตลาดหนองนกเจ้าท่วมหมดแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้แล้วก็ท่วมมาถึงไอ้ตรงบริเวณสะพาน นะครับตรงด้านนี้ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ <coughs> น้ำท่วมวังสะพุงล่าสุดหนองนกเจ้านะครับตอนนี้ ถือว่าเดินไปได้ไหมผมว่าผมเดินไปได้อยู่นะ แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับภายในร้านเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ขาดทุนไปหลายหมื่นแล้วนะครับเนี่ย <laughs> น้ำท่วมขนาดนี้ก็ถือว่าเสียหายนะครับพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่างๆสินค้าต่างๆก็ต้องได้ยกขึ้นหมด นะครับยกขึ้นพื้นหมดเลยตรงนี้นะครับ โอ้สุดยอดเลยร้านนะครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์ของคุณป้า เมื่อกี้ที่เรา คุยด้วยนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับให้สมาชิกได้ชมกันบรรยากาศ น้ำท่วมวังสะพุงวันนี้นะครับ นี่ ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิปเดี๋ยวเราค่อย เจอกันในครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ มวลน้ำนี่น่าจะถึงเมืองเลยประมาณวันเย็นนี้แหละครับ เย็นนี้ก็น่าจะเข้าท่วมเมืองเลยนะครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ